สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Beauty Home Property Chiangmai นะครับ วันนี้จะพามาดูพูลวิลล่า Modern Style อีกหลังหนึ่งนะครับ อยู่แถวแยกพืชสวนโลกนะครับ แถวแม่เหียะนะครับ พูลวิลล่าเนี่ยหลังนี้ก็จะมี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะครับ พูลวิลล่าหลังนี้เนี่ยครับปลูกบนที่ดิน หกสิบห้า ตารางวานะครับ ส่วนพื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยรวมแล้ว สามร้อย ตารางเมตรนะครับ บ้านหลังนี้ก็คือจะมีแอร์ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นมี สี่ เครื่องนะครับ แล้วก็มีอ่างจากุชี่ด้วยนะครับ ระบบปั๊มน้ำและแท้งน้ำสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับ ประตูเป็นประตูรีโมทนะครับ ครับผม อันนี้ก็พามาดูในส่วนของห้อง Living Room นะครับ ห้อง Living Room เนี่ยเราก็จะมีกระจกตัวนี้นะฮะ สามารถที่จะมองทะลุไปถึงตัวสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ ชั้นล่างเนี่ยห้อง Living Room เนี่ยก็จะมีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะมีห้องน้ำตรงสระว่ายน้ำด้านนอกอีกด้วยนะครับ แล้วก็อีกประตูหนึ่งที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับ อันนี้พามาดูในส่วนของโซนสระว่ายน้ำนะครับ พอเราเปิดประตูไปเสร็จเนี่ยเขาก็จะตกแต่งด้วยไม้นะครับ ก็ให้อารมณ์เหมือนอยู่ในคลับเฮาส์โครงการเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอ่างจากุชี่ด้วยนะครับ และตรงนี้ก็คือจะสามารถนั่งได้นะครับ เราจะสามารถที่จะนำเครื่องดื่มอะไรเนี่ยก็คือมาชิลๆหรือ hang out กับเพื่อนหรือกับครอบครัวเราได้เลยนะครับ และโซนตรงนี้เราก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องแยกให้นะครับ โซนนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ มี shower ให้เลยนะครับ ก็คือแยกกันเลยนะฮะ โซน living นะฮะ พออันนี้ก็คือจะเป็นบ้านเขาเนี่ยจะออกแบบลักษณะที่ติดถนนนะฮะ ก็จะเป็นรูปลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ คือบ้านเนี่ยถูก ออกแบบมาให้กับพอดีกับตัวของ ที่ดินเลยนะครับ บ้านก็คือปูกระเบื้องด้วยหินอ่อนคลีโต้นะฮะ ก็ทำให้อารมณ์ที่ดูโมเดิร์นแล้วก็มินิมอลสวยงามเลยนะครับ พอเรามาถึงชั้นบนเนี่ยเขาก็จะปูด้วยไม้นะครับ เป็นไม้ลามิเนตนะครับ อ่า แล้ววันที่เราไปถ่ายทำเนี่ยก็ ก็ฝนกำลังตกนะฮะ แล้วส่วนนี้ฮะเราก็จะสามารถมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ข้างบนจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะครับ บ้านหลังนี้ มี สี่ ห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็คือโซนของ อ่างอาบน้ำนะครับ และเดินมาทะลุด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นระเบียงนะครับ ติดกับห้องน้ำเลย เราก็เห็นวิวนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นสระว่ายน้ำด้วยนะครับโอเคครับ ไปดูห้องอื่นกันดูต่อนะฮะโอเคครับ แล้วก็อันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับ ที่ทางถ้าสมมุติว่าลูกค้าต้องการที่จะเช่านะฮะ หรือว่าต้องการซื้อเนี่ยก็สามารถจะบอกได้นะครับ ทางเจ้าของเนี่ยก็จะ build in ให้เฟอร์นิเจอร์อารมณ์ประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครอยากจะซื้อบ้านเปล่าแล้วก็ไปตกแต่งเองก็ได้นะครับ ไม่ขัดข้องนะครับ และส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นในโซนเอ่อในโซนของห้องน้ำที่สามนะครับ ขอโทษนะฮะอ่าแล้วโซนของด้านนอกเนี่ยเดินออกมานิดนึงเนี่ยตรงนี้ก็จะมี shower แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับระเบียงก็ใช้เป็นกระจกนะฮะ ก็ให้อารมณ์ที่ดูโปร่งนะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ วันนี้ก็คือมารีวิวสั้นๆนะครับ ยังไงเดี๋ยวตีต้องไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ